สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าเนาะครับ ก็ได้มาตามนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ของพ่อไชยานะครับ ว่าเพิ่นจะเน้นจะย้ำตัวใดเนาะครับก็มารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยครับ นะครับ ก็ย่างมาถึงบ้านนะครับ ก็สิถามเรื่องพ่อเซียนไชยากับเจ๊แดงนะครับ ว่าเพิ่นสรุปหรือยังหรือจั่งใดเนาะครับเพิ่นสิอยู่เรือนบ่น้อนะครับเนาะ อยู่อยู่ครับนั่ง เอานะครับ อยู่พอดีครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับเฮ็ดหยังอยู่ครับ
กำลังตัดคลิปเรียนใช้ยา
โอ้ตัดคลิป เอ้าได้มาแล้วบ่
ไปมาแล้วนี่เด้
โอ้พอดีเลย สรุปแล้วแม่นบ่ครับแม่เซียนไชยา
อืมเรียนใช้ยาให้แล้วเอาอัน
อืม
สมุดปากกามาเขียน
เอาเซียนไชยาสรุปติสิแม่
นี่เส้นใช้ยาเพิ่นให้ หกหนึ่งหกสองหกสาม
อืมครับ
เพิ่นให้สี่หกสองเก้าหกสองหนึ่งหกสองเพิ่นมักหกสอง
ครับ อืม ครับ
อืม อันนี้ตัวรองตัวกันเพิ่นดอกนี้
อืม
ก็ให้เพิ่นเขียนให้ซื่อๆก็เลยเขียนเอาข้างล่างหกสี่
ครับ อืม
แปดศูนย์แปดหนึ่งที่เพิ่นว่าหกสี่แปดหนึ่งละตัวน่ะตัวเด่น
แปดศูนย์แปด ครับ ครับ
ก็มีแปดศูนย์หนึ่งหานำ
อืม
อันนี้คือตัว
อันตัวรองมันบ่ครับแม่
ตัวรอง มันมี เออตัวรองตัวนี้มันมี หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปดแปดสี่เจ็ดสอง
อืมครับ
ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์นั่นก็มีร่อง เจ็ดสองเพิ่นอยากตัดทิ้งแต่แม่ว่าบ่ต้องตัดหรอกใส่โลดถ้ามันมา ก็สองสี่สามหนึ่งสามหกห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าหนึ่ง อันนี้แม่ว่องเองดอกเพราะว่าหวยสิมาสี่กับห้า
<laughs> ครับ
ถ้ามาสี่กับห้ามันก็มีเท่านี้ตัว นี่ว่า
เอาแม่ งวดที่แล้ว
อันนี้
พ่อไชยาก็ให้เน้นๆตัวเดียวเลยเด้แปดสามเนาะ
แม่น ให้เจ็ดหนึ่งกับแปดแปดสามข้างล่างเพิ่นก็ให้อีก
อืม ครับ
นั่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ ข้าง อันนี้เพิ่นก็ให้เน้นแล้วหกสองอืม
เน้นแล้วมาครับอ๋อ เดี๋ยวแม่สิเขียนให้เนาะครับ
เน้นหกสองแต่ว่าก็เขียนนั่นซื่อๆ
ครับ
เขียนให้เขียนใส่ยา
ครับ
เพิ่นก็ให้หก หกหนึ่ง
อืม ครับ
หกสอง
บนเนาะครับอันนี้
หกสามเพิ่นมักหกสองมันบอกว่า
อืม
ให้เอาอัน สี่ หกสอง เก้าหกสอง หนึ่งหกสอง ข้อนี้ตัว
ครับ
บน
อืม
บนเพิ่น ล่างก็ ล่าง หกสี่ เพิ่นว่าหกสี่
อืมมักหลักหกนะครับ
เพิ่นก็ซื้อไว้โดนแล้วเด้เนาะ
ครับ
แปดหนึ่ง
พ่อเพิ่นมักหลักหกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
แปดศูนย์
แม่นบ่หรือจั่งใด
จักเพิ่นว่าเลขมันมาสี่กับห้าเด้อแล้วว่า
โอ้สี่กับห้า
เออก็มาสี่ก็ สิหกสี่กับหนึ่งห้าเพิ่นตัว
อืมครับล่างเนาะครับ
แต่ว่าแม่ว่าคันคันมาสี่กับห้ามันออกตัวรองไปแล้วพี่ นี่นี่นี่
เจ็ดสี่นี่บ่แม่
เออแม่นเจ็ดสี่แปดสี่ไปแล้วนี่นี่ก็แปดสี่บนนี่ก็แปดสี่ล่าง
เจ็ดสี่แปดสี่เนาะครับ อืม ครับ
ตัวที่แม่มักอ่านใส่เจ้าของว่า
ครับ
บัดหนึ่งสองแม่มัก
<laughs>
<laughs> ตัวแม่มักแม่ว่องไว
อืมครับ
อันนี้เลขอันนี้เพิ่นดอกนี่ เลขเพิ่นมักนี่ หกสอง เส้นชัยยา ชัยยา ชัยยาหก หนึ่งกันยา หกห้า เลขแม่เพิ่นมักกันตัวร่อง ของเพิ่นนี้ นี่
ครับ แม่มักหนึ่ง
สิบสอง
หนึ่งสองนะครับ
แม่นอันนี้เลขเส้นชัยยาตัวเด่นเด่นบัดนี้
ครับ
เด่นเด่น
เด่นๆนะครับ
แม่เขียน ตัวมุน
เอา
นี่ล่ะ
แคปหน้าจอนะครับ ของ เพิ่นเน้นให้แล้วครับ บนหกสองนะครับ
หกสอง
ล่าง ล่างเน้นหกหกสี่เนาะแม่
แม่น
อืมนะครับ เอาครับแคปหน้าจอ
หนึ่งหกสี่
นะครับ ผู้ใดที่ตามเซียนไชยานะครับ
บนลงล่างล่างลงบนนี่เด้อเลขเพิ่นน่ะแล้วก็กลับตัวด้วย
ครับผม ครับ
กลับตัวนำมันว่าน่ะ
อืม แล้วแม่ไอ้พ่อไอ้ เอาพ่อมาพอดีนะครับสวัสดีครับพ่อมาแล้วใส่ พอดีเลยพ่อกำลังทายตัวเลขของพ่ออยู่นี่
ใช่มันก็
พ่อ
ก็เน้นไปตามนั้นละ
ตามนี้เลยพ่อ
เออเน้นไปตามนั้นละ
หกสองนี่นะ
อืม แต่ว่าหกนี่ก็มันบ่เป็นหกสองมันก็สิเป็นเก้าสองก็ได้เด้
เออ
เอออย่า
สาธุขอให้ออกเก้าสอง
อย่าไปเผลอเด้
เก้าหกสองก็
บ่ครับ
เออ
อืม
แล้วตัวนี้คือกันเนี่ย ที่มั่นใจก็แม่นตัวนี้
เดี๋ยวได้ หกสี่นาะครับ
หกสี่กับตัวนี้กับตัวนี้สามตัวนี้ล่ะ
อืม
นี่เลขล่าง ล่างสามตัวนี่
ล่างสามตัวหกสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งเนาะครับ
ที่มั่นใจ
อืม เอางวดที่แล้วพ่อคือฟันตัวเดียวเลยแปดสามไหมงวดนี้จังไดพ่อ
มันฟันบ่ได้ดอกครับ มัน
มันยังบ่นั่นบ่
เออบ่
ยังบ่คงสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายแล้วเอาเท่านี้บ่ลงอีกเด้
หรือจังได บ่ครับ อืม
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง
หกสามหกสองนะครับ
เออนี่ตัวหนึ่งแต่ว่าระวังนะเทื่อมันเป็นเก้าสาม บอกเขาเจ้านำ
อืม ระวังเนาะครับพ่อบอกเผื่อมันเป็นเก้าสามเนาะเก้าสามเก้าสองนะพ่อแต่ว่าข้างล่างนี่ หกสี่ อันนี้หกสี่นี่ตัวเด่นบ่พ่อ
เออตัวเด่น
แปดศูนย์แปดหนึ่งตัวรองเนาะ
อืมบ่เลย สูตรมันเขาเด่นเบิดเลยนี่สามตัว
เอาคอเด่นสามตัวเลย
เออ
อ๋อครับ
แต่ แต่ว่าให้ระมัดระวังนำกลับนำแด้
อืม
แต่ว่ามันบ่ใครอั่นได้กลับดอก
กลับน้ำเนาะ
แต่มันตรงเด้มันมันตรงแต่มันบ่ค่อยได้ตัด
อืมครับ
มันก็มาจังซี่เนาะนี่เลขสามตัวก็นี่ล่ะแต่ว่าให้ระมัดระวังตัวนี้ล่ะนี่
ตัวนี้เป็นเก้าที่ครับ
อ่าที่เป็นเก้าก็ได้
อืมหกอาจจะเป็นเก้าก็ได้นะครับ
เออ
โอ้
มันจูวิตจูวาง
ครับ
เลขว่านี่เฮ็ดยากอยู่เด้
อืม
ปกติว่าสินี่ล่ะว่าสิโค้งสุดท้ายซ้ำนี้เอาซ้ำนี่ล่ะ
อืม ครับ
โค้งสุดท้ายบ่ลงอีกแล้ว
อืมครับผม
ถือก็คือถือบ่ถือก็บ่ถือก็ถือ
<laughs> บ่ถือก็ถือ
ถือคือเก่านี่ล่ะ
เออ ครับ
ซ้ำซ้ำนี่ล่ะนี่ล่ะบ่ถือก็ถือคือเก่า
เนาะครับ อืม
พิจารณาเอา
เอาครับ พิจารณาเนาะพ่อ แต่ว่าพ่อถือว่าแม่นอยู่เดะพ่อ
ให้ให้ระมัดระวังแต่ว่าเที่ยมันเป็นเก้า
เอ้า
อีหลีบ่เว้าเล่นเด้
บ่ครับ แล้วแล้วเจ็ดสองนี่ติพ่อเป็นจั่งใด
พวกตามมักตัดถิ่มเลยเหรอ
<laughs>
อีหลีเด้บ่เว้าเล่นเด้เจ็ดสองนี่ตัดถิ่มไปเลย
ครับ อืม
ออกก็บ่เอา
บ่ครับ
บ่ว่าจะเลขมันจะใส่ก็สร้าง
อืม
ก็เว้าซะตรงๆซะ
ครับ
มันก็ออกได้อย่าอย่าไปดับเด็กเขาเจ้าเถอะ
<laughs> ครับ
ตามสูตรมาซั่นเนาะสูตรดับตายได้ที่เจ็ดสองนี่
ครับผม ครับ
มันต้องตามสูตรมัน
อืม ตามสูตรนะครับ แต่ว่า
ซื้อได้ก็ก็ก็ซื้อเบิ่งเทื่อมันออกมันก็ออกได้เบิด
ครับ
แต่มันก็คือสิยากอยู่แล้วว่ะ
อืม
ยากเฮ็ดบางครั้งแล้วมันยากยากเนาะ
ยากอยู่แม่นบ่ครับเจ็ดสอง
ยาก ยาก
เอานะครับ
นี่ละ
นี่เนาะครับ
ว่าเขาเจ้าแค่มันสิขึ้นสิลงเข้าใจบ่ครับมันลง
อืม ครับ
มันก็สิเป็นอิหยังเป็นห้าสอง
ครับผม
ถ้ามันขึ้นหกตัวนี้ก็สิเป็นเก้าสอง
อืม
นี่มันไล่บอกเขาเจ้าไปจังซั่น
เอา ขึ้นมันสิว่าเป็นเจ็ดบ่พ่อ
บ่บ่ได้
<laughs> บ่ได้
บ่ได้เจ็ดสองบ่แม่นคือ
บ่ได้ ขึ้นถ้าขึ้นต้องเป็นเก้าเลย
ขึ้นมันต้องเป็นเก้าหรือก็เป็นห้า
อืม ลงเป็นห้าเนาะครับ
ลงเป็นห้าสอง
อืม
ขึ้นต้องเป็นเก้าสอง
อืม ครับ
นี่มันคือกันนะนี่คันมันขึ้นมันลงก็สิจังซี่ล่ะนี่
อืม
คันมันลงมันก็สิเป็นห้าสาม
อืม
คันมันขึ้นนี่ก็สิเป็นเก้าสาม
ครับ
นี่ล่ะให้ระมัดระวังออกมาอย่าฮ้องเด้อีหลีเด้บ่เว้าเล่นเด้
<laughs> อืม ครับ เอาครับ แคปหน้าจอนะครับ
คันสิมันนี่คันมันสิเอาแท้ๆนี่มีนี่ที่ฟันธงนี่ล่างกับบนมีเท่านี้
อืม
สองตัวเท่านี้
สองตัวนะครับ
สองตัวนี่
บนนี่หกสอง
หกสอง
กับล่างหกสี่เนาะครับ
หกสี่มีแค่นี้
อืม
มีแค่นี้คันสิเอาแท้ๆ
ครับ เอาแคปหน้าจอครับกระตะ
แต่เฮ็ดสูตรมันบ่เคยผิดนี่แต่มันอาจสิผิดว่านี่ก็ว่าบ่ได้เด้
อืม <laughs> ครับ ก็เป็นแนวทางครับพ่อ
อีหลีเด้ เลขวิ่งบ่เขาเจ้านำแด่
ตัวใดครับ
วิ่งมันนั่นได้สี่กับห้า
เอา
มันเกิดมันมันมันลงล่างเบิดแหม
ล่าง
เออมันมันมันลงล่างเบิดบ่สี่กับห้าอันบ่
ครับ วิ่งล่างเนาะพ่อ
บ่แล้วมันวิ่งจักมันสิออกบนออกออกบนออกล่างเด้
อ๋อครับ
มันได้สี่กับห้า
อืม
เลขวิ่ง
แต่ว่าข้างบนพ่อเขาบ่ได้จับคู่สี่กับห้า
แต่ว่ามันมันสูตรมาจังซี่เด้
อ๋อ
บอกเขาเจ้านั่นเด้
ครับ
นั่นล่ะมันได้จังซี่ล่ะ
อืม วิ่งเนาะครับ
จะไปว่าบนล่างวิ่งจักมันสิได้จักมันสิบนจักสิล่าง
อืม
สี่กับห้า
สี่กับห้า
แต่ว่าผิดจะขวดเด้
ครับ
เลขวิ่งเลขวิ่งแต่บางเรื่องมันตัวนี้กับตัวหนึงอยู่นี่
อืม ครับผม
แต่ว่าบ่รับรองว่าบนว่าล่าง
อืม ครับ เอากะคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อครับ
ไปไปไป
ครับ ครับครับครับ <laughs> ไปหา
ให้มันถูกทุกคน
ครับ ไปหาจับจองกันนะครับ อืม
จับเสื้อเอา
เอาครับ แคปหน้าจอนะครับ
เสื้อได้หลายๆ
ก็ตามนี้นะครับ ก็ตามที่พ่อเรานะครับ
มีโอกาสออกรถตลาดเสื้อเอา
ฟังให้จบนะครับเนาะพอมั่นใจแห้งนะครับ งวดที่แล้วอย่าลืมว่าพอเน้น แปดสาม ตรงๆนะครับ คลิปนี้ขวัญฟ้าก็สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ลำลำเรื่อยๆ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคนี้ด้วยครับ เด้อ คลิปนี้ขวัญฟ้า สวัสดีครับ